สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Sport Inside ช่องที่จะพาคุณเจาะลึกทุกมุมของโลกฟุตบอล บทวิเคราะห์ก่อนและหลังเกม เราคัดมาให้ครบจบที่นี่ เราจะพาคุณไปรู้ลึกรู้จริง ทั้งสถิติ ฟอร์มการเล่น และแผนการทำทีมจากลีกดังทั่วโลก เตรียมตัวให้พร้อม เพราะวันนี้เรามาวิเคราะห์กันแบบจัดเต็ม มาเปิดเกมไปพร้อมกันกับ Sport Inside กันครับ ก่อนที่จะไปวิเคราะห์เกมกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Sport Inside กันด้วยนะครับ เราไปดูแนวทางประจำวันที่ 23 พฤษภาคม 2568 กันครับ วันนี้เราก็คัดมาให้ 4 คู่เน้นๆกันอีกเช่นเคย คู่แรกนะครับเป็นการพบกันระหว่างเทลสตาร์พบกับเดนบอส คู่ที่ 2 ครับโคโมพบกับอินเตอร์มิลาน คู่ที่ 3 ครับนาโปลีพบกับกายาลี และคู่ที่ 4 เรอัลเบติสพบกับบาเลนเซีย เอาละครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังบทวิเคราะห์วิจารณ์ดูพรีวิวก่อนเกมการแข่งขันได้เลยครับ ไปวิเคราะห์ที่คู่แรกเลยครับในศึกเอเรดิวิซีเนเธอร์แลนด์ครับเป็นการพบกันระหว่างเทลสตาร์พบกับเดนส์บอสคู่นี้นะครับเตะเวลาตี 1ตามเวลาบ้านเราที่สนามบูเกอร์เมสเตอร์ฟานเดอริเดนสตาดิโอนครับเราไปดูอันดับตารางคะแนนในลีกของทั้งสองทีมครับเทลสตาร์นะครับแข่ง 38 นัดชนะ 17 เสมอ 10 แพ้ 11 เกม ยิงได้ 69 ประตูเสีย 47 ประตูมี 61 คะแนนอยู่อันดับที่ 7 ของตารางครับส่วนเดนส์บอสนะครับแข่ง 38 นัดชนะ 15 เสมอ 10 แพ้ 13 เกม ยิงได้ 53 ประตูเสีย 48 ประตูมี 55 คะแนนอยู่อันดับที่ 9 ของตารางครับ เราไปดูผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมครับ เทลสตาร์นะครับเจอกับเดนส์บอสมา 5 เกมหลังสุด เอาชนะเดนส์บอสได้ 2 เกมครับและเสมอกันไป 3 เกม เราไปดูฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับ เทลสตาร์นะครับแพ้เดอะกราฟส์ครับ1ประตูต่อ 2 ชนะเอมเมน3ประตูต่อ 0 ชนะ ADO เดนฮาร์ก2ประตูต่อ 0 ชนะ ADO เดนฮาร์ก1ประตูต่อ 0 และเสมอกับเดนบอส0ประตูต่อ 0 ครับ ส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของเดนบอสนะครับชนะเฮลมอนสปอร์ต1ประตูต่อ 0 แพ้วิเทส1ประตูต่อ 3 ชนะคัมบู1ประตูต่อ 0 เสมอคัมบู1ประตูต่อ 1 และเสมอกับเทลสตาร์0ประตูต่อ 0 ครับ เราไปดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมก่อนที่จะลงสนามเจอกันครับเทลสตาร์นะครับนัดล่าสุดเพิ่งจะบุกไปเสมอกับเดนส์บอสมาได้ครับ0ประตูต่อ 0 ครับด้านความพร้อมของทีมนะครับไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนครับคาดว่าวันนี้นะครับจะใช้ระบบ 5-3-2 ครับโดยมียูเซฟเอลคาชาดครับกับโมฮัมเหม็ดอัมดาวีครับเป็นกองหน้าร่วมกันที่จะลงล่าสกอร์ในเกมนี้ไปดูความพร้อมทางฝั่งทีมเยือนเดนส์บอสกันบ้างครับนัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับเทลสตาร์มา0ประตูต่อ 0 ครับความพร้อมของทีมวันนี้นะครับไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนคาดว่าพวกเขานะครับวันนี้จะมาในระบบ 4-2-3-1 มีไบรอน เดริงเกอร์ครับทำเกมอยู่แดนกลางครับสนับสนุนกองหน้าอย่างคอนสแตนตินิสครับวิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับเทลสตาร์มีฟอร์มการเล่นที่แข็งแกร่งในช่วงหลังโดยเฉพาะในบ้านของตัวเองครับส่วนเดนส์บอสมีผลงานที่ไม่แน่นอนการพบกันนัดล่าสุดจบด้วยผลเสมอ 0-0 ครับแต่ในนัดนี้นะครับเทลสตาร์มีความได้เปรียบเนื่องจากได้ลงเล่นในบ้านของตัวเองต่อหน้าแฟนๆครับคู่นี้นะครับสกอร์ที่คาดเทลสตาร์2เดนส์บอส1ครับ ไปวิเคราะห์กันต่อในคู่ที่ 2 เลยครับในศึกเกาโชซีเรียอาอิตาลีเป็นการพบกันระหว่างโคโมพบกับอินเตอร์มิลานคู่นี้นะครับเตะเวลา 1:45 ตามเวลาบ้านเราที่สนามสตาดิโอนจูเซปเป้ซินิยาเกรียครับเราไปดูอันดับตารางคะแนนในลีกของทั้งสองทีมครับโคโมนะครับแข่ง 37 นัดชนะ 13 เสมอ 10 แพ้ 14 เกม ยิงได้ 49 ประตูเสีย 50 ประตูมี 49 คะแนนอยู่อันดับที่ 10 ของตาราง ส่วนอินเตอร์มิลานนะครับแข่ง 37 นัดชนะ 23 เสมอ 9 แพ้ 5 ยิงได้ 77 ประตูเสีย 35 ประตูมี 78 คะแนนอยู่อันดับที่ 2 ของตาราง เราไปดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมครับโคโมนะครับเจอกับอินเตอร์มิลานมา 2 เกมหลังสุดเป็นทางฝั่งอินเตอร์มิลานครับที่เก็บชัยชนะได้ทั้ง 2 เกมเราไปดูฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับโคโมนะครับชนะเลเช่3-0 ชนะเจนัว1-0 ชนะปาม่า1-0 ชนะกายารี่3-1 และเสมอกับเวโรนา1-1 ครับส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของอินเตอร์มิลานนะครับเสมอกับบาร์เซโลนา3-3 ชนะเวโรนา1-0 ชนะบาร์เซโลนา4-3 ชนะโตริโน่2-0 และเสมอกับลาซิโอ2-2 ครับเราไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนที่จะลงสนามเจอกันครับโคโมนะครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนเวโรนาครับมีแต้มกลับมาครับเสมอกับเวโรนา1-1 ครับส่วนความพร้อมของทีมในวันนี้นะครับไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนครับคาดว่าวันนี้นะครับเขาจะมาในระบบ 4-2-3-1 กองกลางครับจะวางกาเบรียล สเตเฟซ่าครับกับแม็กซีน แคโรเลตครับสนับสนุนกองหน้าอย่างทัสโซ ดูบิกัสครับเราไปดูความพร้อมทางฝั่งผู้มาเยือนอินเตอร์มิลานกันบ้างครับนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านเสมอกับลาซิโอมา1-1 ครับด้านความพร้อมของทีมนะครับดาวิเด ฟัตเตซี่ครับและเบนชาแมงปาวาวครับกลับมาฝึกซ้อมเต็มรูปแบบหลังจากที่มีการบาดเจ็บเช่นเดียวกับเลาตาโร มาร์ติเนสกัปตันทีมครับกลับมาฝึกซ้อมและพร้อมลงสนามในวันนี้ครับคาดว่าวันนี้นะครับอินเตอร์มิลานจะมาในระบบ 3-5-2 แดนกลางครับจะวางฮาคานซันฮาโนกรู นิโคโลบาเรล่า เฟเดริโก ดิมาโกครับสนับสนุนกองหน้าอย่างมาคัสตูราม วิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับโคโมมีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมครับในช่วงหลังชนะ 4 จาก 5 เกมนัดหลังสุดขณะที่อินเตอร์มิลานครับฟอร์มตกลงไปในช่วงท้ายของฤดูกาลอย่างไรก็ตามครับนัดนี้ต้องสู้อย่างเต็มที่ครับด้วยคุณภาพของผู้เล่นและแรงจูงใจครับที่ต้องการคว้าแชมป์ให้ได้ครับซึ่งอินเตอร์มิลานเองครับก็เป็นทีมที่เหนือกว่าคู่นี้นะครับสกอร์ที่คาดโคโม 1 อินเตอร์มิลาน 2 ครับ ไปวิเคราะห์กันต่อในคู่ที่3นะครับในศึกเกาโชซีเรียอาอิตาลีเป็นการพบกันระหว่างนาโปลีพบกับกายาลีครับคู่นี้นะครับเตะเวลา 1:45 ตามเวลาบ้านเราที่สนามซาดิโอดิเอโกอาร์มันโดมาราโดน่าครับเราไปดูอันดับตารางคะแนนในลีกของทั้ง2ทีมครับนาโปลีนะครับแข่ง37นัดชนะ23เสมอ10แพ้4เกมยิงได้57ประตูเสีย27ประตูมี79คะแนนอยู่อันดับที่1ของตารางส่วนกายาลีนะครับแข่ง37นัดชนะ9เสมอ9แพ้19เกมยิงได้40ประตูเสีย54ประตูมี36คะแนนอยู่อันดับที่14ของตารางเราไปดูผลงานการพบกันของทั้ง2ทีมครับนาโปลีนะครับเจอกับกายาลีมา5เกมหลังสุดเอาชนะกายาลีได้3เกมครับแล้วก็เสมอกันไป2เกมเราไปดูฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมครับนาโปลีนะครับชนะมอนซ่า1-0ชนะโตริโน่2-0ชนะเลเช่1-0เสมอเจนัว2-2และเสมอกับปาม่า0-0ครับส่วนฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดของกายาลีนะครับแพ้ฟิออเรนติน่า1-2ชนะเวโรนา2-0แพ้อูดิเนเซ่1-2แพ้โคโม่1-3และชนะเวเนเซีย3-0ครับเราไปดูความพร้อมของทั้ง2ทีมก่อนที่จะลงสนามเจอกันครับนาโปลีนะครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนปาม่าครับได้คะแนนกลับมาในมือ1คะแนนครับเสมอกันไป0-0ผู้จัดการทีมอันโตนิโอคอนเต้นะครับนัดนี้จะไม่สามารถคุมทีมข้างสนามได้ครับเนื่องจากโดนใบแดงในนัดที่เจอกับปาม่าครับส่วนความพร้อมของทีมนะครับไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนครับคาดว่าวันนี้นะครับนาโปลีจะมาในระบบ 4-2-3-1 กองกลางครับจะวางมาเตโอ โปลิตาโน่ครับประสานงานร่วมกันกับแม็กโทมิเน่ครับเพื่อส่งต่อให้กองหน้าอย่างโรเมลูลูกากูครับไปดูความพร้อมทั้งฝั่งผู้มาเยือนกายาลีกันบ้างครับนัดล่าสุดนะครับเพิ่งจะเปิดบ้านชนะเวเนเซียมาได้3-0ครับด้านความพร้อมของทีมนะครับไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนครับคาดว่าวันนี้นะครับกายาลีจะมาในระบบ 3-5-2 กองกลางจะวางนาเดียซอเตียครับกับอเล็กซานโดเดโยราครับประสานงานร่วมกันสนับสนุน2กองหน้าอย่างโรเบโต ปิโคลีกับทิโต ลูบุมโบครับที่จะลงล่าสกอร์ร่วมกันในเกมนี้วิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับนาโปลีต้องการชัยชนะนัดนี้ครับเพื่อคว้าแชมป์เซเรียอาฤดูกาล 2024-2025 นะครับโดยมีคะแนนนำหน้าอินเตอร์มิลานอยู่1แต้มครับขณะที่กายาลีเองก็ไม่มีลุ้นอะไรแล้วครับคู่นี้เชื่อว่านาโปลีครับทุ่มสุดตัวอย่างแน่นอนครับคู่นี้นะครับสกอร์ที่คาดนาโปลี3กายาลี0ครับ ไปวิเคราะห์กันต่อในคู่ที่ 4 คู่สุดท้ายครับในศึกลาลิก้าสเปนเป็นการพบกันระหว่างเรอัลเบติสพบกับบาเลนเซียคู่นี้นะครับเตะเวลา 2:00 ตามเวลาบ้านเราที่สนามเอสตาดิโอนเบนิโต บิยามารินครับเราไปดูอันดับตารางคะแนนในลีกของทั้ง2ทีมครับเรอัลเบติสนะครับแข่ง37นัดชนะ16เสมอ11แพ้10เกมยิงได้56ประตูเสีย49ประตูมี59คะแนนอยู่อันดับที่6ของตาราง ส่วนบาเลนเซียนะครับแข่ง 37 นัด ชนะ 11 เสมอ 12 แพ้ 14 เกม ยิงได้ 43 ประตู เสีย 53 ประตู มี 45 คะแนนอยู่อันดับที่ 12 ของตาราง เราไปดูผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมครับเรอัลเบติสนะครับเจอกับบาเลนเซียมา 5 เกมหลังสุด เอาชนะบาเลนเซียได้ 2 เกมครับเสมอกันไป 1 เกม แล้วก็แพ้กับบาเลนเซียไป 2 เกมครับเราไปดูฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของ 2 ทีมครับเรอัลเบติสนะครับชนะเอสปันยอน2ประตูต่อ 1 เสมอฟิออเรนติน่า2ประตูต่อ 2 เสมอโอซาซูน่า1ประตูต่อ 1 เสมอราโยบาเยกาโน2ประตูต่อ 2 และแพ้กับแอตเลติโกมาดริด1ประตูต่อ 4 ครับส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของบาเลนเซียนะครับเสมอเอสปันยอน1ประตูต่อ 1 ชนะลาสพาลมาส3ประตูต่อ 2 ชนะเกตาเฟ่3ประตูต่อ 0 แพ้อาลาเบส0ประตูต่อ 1 และแพ้กับแอตเลติกบิลเบา0ประตูต่อ 1 ครับเราไปดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมก่อนที่จะลงสนามเจอกันครับเรอัลเบติสนะครับนัดล่าสุดเพิ่งแพ้กับแอตเลติโกมาดริดมา1ประตูต่อ 4 ครับด้านความพร้อมของทีมนะครับคาดว่าเรอัลเบติสวันนี้นะครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 กองกลางครับจะวางจิโอวานนี่โลเซโลครับสนับสนุนหัวหอกอย่างซิดดิกบาคัมบูครับเราไปดูความพร้อมทางฝั่งบาเลนเซียกันบ้างครับนัดล่าสุดนะครับเพิ่งจะเปิดบ้านเสมอกับเอสปันยอนมา1ประตูต่อ 1 ด้านความพร้อมของทีมนะครับคาดว่าบาเลนเซียวันนี้ครับจะมาในระบบ 4-4-2 กองกลางครับจะวางกาบี้เกราครับดิโอโกโลเปสครับสนับสนุน 2 หัวหอกอย่างอูมาซาดิกกับอังเดอัลเมดาครับวิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับเรอัลเบติสมีฟอร์มที่ไม่แน่นอนในช่วงหลังแต่ยังมีความแข็งแกร่งครับเมื่อเล่นในบ้านขณะที่บาเลนเซียเองครับมีปัญหาในการทำประตูใน 2 นัดล่าสุดฟอร์มช่วงหลังก็แผ่วไปเช่นกันครับคู่นี้นะครับสกอร์ที่คาดเรอัลเบติส2บาเลนเซีย1ครับ เราไปดูสรุปผลประจำวันที่ 23 พฤษภาคมกันอีกรอบนะครับ คู่แรกให้เทลสตาร์ชนะเดนสบอส2ประตูต่อ 1 คู่ที่ 2 ครับให้โคโมแพ้อินเตอร์มิลาน1ประตูต่อ 2 คู่ที่ 3 ให้นาโปลีชนะกายารี3ประตูต่อ 0 และคู่ที่ 4 ครับให้เรอัลเบติสชนะบาเลนเซีย2ประตูต่อ 1 ก็ครบกันไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางที่เราจัดมาให้เน้นๆในวันนี้ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามกันมาจนจบคลิป แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Sport Inside กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ